นิยายวายเรื่องธาราเพลิงอัคคี ตอนที่ยี่สิบเอ็ด วันนี้ทุกอย่างพังทลายลงในใจอัคคี ความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับได้เผยออกมา เรื่องของคินภัทรที่เขาเชื่อมาตลอดว่าเป็นต้นเหตุของความวุ่นวาย กลับกลายเป็นแค่เรื่องโกหก มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาด แต่มันคือการหลอกลวง เขาเดินตามเบาะแสปลอมๆมาตลอดหนึ่งปี ข้อมูลที่พ่อแม่บอกว่า คินภัทรโกรธแค้นจนต้องปล้นรถพยาบาล ขัดขวางการส่งหัวใจที่เขาต้องใช้ผ่าตัด แท้จริงแล้วเป็นแค่ฉากหน้าของความจริงที่โหดร้าย คินภัทรไม่ได้เป็นผู้ร้าย แต่ถูกว่าจ้างให้คุ้มกันรถพยาบาลคันนั้น ทว่าภารกิจกลับจบลงด้วยการซุ่มโจมตีของคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเองยังไม่รู้ว่าคือพวกไหน เป้าหมายของพวกมันไม่ใช่คินภัทร แต่เป็นหัวใจที่จะช่วยยืดชีวิตให้เขาต่างหาก อัคคีนั่งอยู่ในความมืด สองมือปิดหน้า เหมือนต้องการกั้นความจริงไม่ให้ทำร้ายจิตใจที่อ่อนล้า ความโกรธ ความเสียใจ และความรู้สึกผิดค่อยๆแทรกเข้ามา ทำไม เสียงแผ่วเบาหลุดออกจากลำคอ เขาเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยกับการตามหาความจริง เหนื่อยกับการเป็นเพียงหมากในเกมที่เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนเล่น และสุดท้ายแล้ว มีใครบางคนต้องการให้เขาตาย เช้านี้อัคคีมีประชุมด่วน แม้ว่าเขาจะตื่นเช้าเป็นกิจวัตร แต่บรรยากาศในบ้านกลับดูแปลกไปเล็กน้อย ธาราไม่ลงมาร่วมโต๊ะอาหาร แม้แม่บ้านจะขึ้นไปปลุก ก็ได้รับคำตอบว่า อยากนอนตื่นสายสักวัน อัคคีอดกังวลไม่ได้ เขาสงสัยว่าธาราจะไม่สบาย จึงสั่งให้แม่บ้านไปถามอาการอีกครั้ง แต่คำตอบกลับมาเหมือนเดิม ธารายังคงสบายดี เพียงแค่ไม่อยากลุกขึ้นมากินข้าวเช้า ยังฝากบอกอีกว่า รุ่นที่สามไม่ต้องเป็นห่วง รุ่นที่สาม ป้าว่าท่านขึ้นไปตามคุณผู้ชายลงมากินข้าวเถอะค่ะ นี่ก็สองวันแล้วที่ไม่ได้ลงมากินข้าวพร้อมกับนายท่านเลย แม่บ้านเอ่ยเสียงแผ่ว พลางมองไปยังโต๊ะอาหาร อัคคีนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะ อาหารเช้าถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ ทว่าความเงียบในห้องอาหารกลับยิ่งทำให้ทุกอย่างดูว่างเปล่ายิ่งกว่าเดิม เขาหยิบช้อนขึ้นมาถือ แต่ไม่ได้แตะต้องอาหารตรงหน้า เขาเงียบไปชั่วขณะ สายตาเลื่อนไปยังบันไดวนที่ทอดตัวขึ้นไปยังชั้นสอง บันไดที่เงียบงัน ไร้เสียงฝีเท้าของใครบางคนที่เขาคุ้นเคย ชั้นสองยังคงสงบนิ่งเหมือนเดิม ทว่าสำหรับอัคคีมันกลับดูเหมือนมีน้ำหนักบางอย่างกดทับลงมา ไม่เป็นไร อัคคีวางช้อนลงเบาๆ ก่อนหันไปตอบแม่บ้าน ไว้ถ้าคุณผู้ชายตื่น ก็ยกไปให้เขาแล้วกัน พูดจบ เขาหันกลับไปหยิบแก้วกาแฟขึ้นจิบ สายตายังคงจับจ้องไปยังบันไดวนนั้น บรรยากาศเงียบงันที่ล้อมรอบดูจะกดดันมากขึ้นทุกขณะ แม้ว่าเขาจะพยายามทำตัวให้เป็นปกติ แต่ความรู้สึกว่างเปล่าที่แผ่ซ่านในใจกลับยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น ห้องประชุมใหญ่ เสียงพรีเซนเทชันจากหน้าจอและคำพูดของทีมงานดังสะท้อนในห้องประชุมใหญ่ อัคคีนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะ สายตาแน่วแน่จดจ้องอยู่กับสไลด์ข้อมูลตรงหน้า แต่ในใจกลับว้าวุ่น เงาสะท้อนของเก้าอี้ว่างฝั่งตรงข้ามโต๊ะอาหารในเช้าวันนั้นยังติดอยู่ในความคิด นายท่านครับ รายงานผลประกอบการไตรมาสสาม เสียงเจตดังขึ้นเพื่อดึงความสนใจของอัคคีกลับมา อัคคีพยักหน้าเบาๆ พลางเอื้อมมือหยิบปากกาขึ้นมาขีดบางอย่างลงบนกระดาษตรงหน้า เส้นขีดนั้นไม่มีความหมาย แต่เขาใช้มันเพื่อปกปิดความฟุ้งซ่านในใจ ในหัวเขายังนึกถึงธารา ช่วงสองวันที่ผ่านมา แม้แต่เงาของอีกฝ่ายก็ยังไม่เคยได้เห็น และสุดท้าย ผมขอเสนอแนวทางแก้ไขในส่วนของ เสียงของทีมงานยังคงดำเนินต่อไป แต่เขากลับรู้สึกเหมือนมันเบาลงเรื่อยๆ อัคคีสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ ขอจบการประชุมไว้แค่นี้ ไปเตรียมข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ครบ แล้วเราค่อยมาคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ระหว่างทางในรถ เสียงเครื่องยนต์ดังสม่ำเสมอ ในรถที่วิ่งไปตามถนน อัคคีนั่งอยู่เบาะหลัง มือเปิดแฟ้มเอกสารที่เจตส่งมาให้ก่อนขึ้นรถ สายตาของเขามองตัวเลขและข้อความตรงหน้า ทว่าความคิดกลับลอยไปที่บ้าน เขาเอ่ยขึ้นทันทีที่ปิดแฟ้มลง ดวงตาคมเข้มเหลือบมองไปนอกหน้าต่าง เมื่อเช้าธารายังไม่ลงมา นายได้ยินแม่บ้านว่าอะไรบ้างไหม เจตเหลือบมองอัคคีผ่านกระจกมองหลัง ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามไม่ให้เจอความกังวล แม่บ้านบอกว่าคุณธาราสบายดีครับ แค่ยังอยากพักผ่อน อัคคีเงียบไปชั่วขณะ มือยกขึ้นนวดหว่างคิ้วเบาๆ สองวันแล้ว นายคิดว่าเขาอาจจะโกรธอะไรฉันหรือเปล่า ผมว่าไม่หรอกครับ บางทีคุณธาราอาจแค่ต้องการเวลาส่วนตัว เจตตอบอย่างระมัดระวัง พลางมองดูท่าทางของเจ้านายที่แสดงความอ่อนล้าออกมาเล็กน้อย เวลาส่วนตัว อัคคีพึมพำกับตัวเอง ก่อนเบือนสายตากลับไปยังเอกสารในมือ แต่ความกังวลในใจยังคงวนเวียนไม่จางหาย นายท่านครับ เรื่องใบหย่า นายทะเบียนแจ้งว่าอีกสองวันก็จะดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อย คำพูดของเจดดึงความสนใจของอัคคีกลับมา ดวงตาคมเข้มเลื่อนขึ้นสบกับกระจกมองหลัง เขาเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะถามเสียงแผ่วเบา นายได้คุยเรื่องนี้กับธาราบ้างหรือเปล่า เจดตอบตรงๆ ยังไม่ได้คุยเลยครับ ผมคิดว่าคุณธาราคงอยากได้ยินเรื่องนี้จากรุ่นที่สามมากกว่า คำพูดนั้นทำให้อัคคีหันไปมองนอกหน้าต่างอีกครั้ง สายตาของเขามองผ่านทิวทัศน์ที่เคลื่อนไหวผ่านไปเหมือนไม่ได้สนใจสิ่งใดจริงๆ สองวัน เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง สองวัน คือเวลาที่ทุกอย่างจะจบลง เจดเหลือบมองนายท่านอีกครั้ง ก่อนจะตัดสินใจไม่พูดอะไรเพิ่มเติม รถยังคงแล่นไปตามเส้นทาง ในความเงียบที่ไม่ได้ช่วยปลอบประโลม หากแต่กลับทำให้ความคิดและความรู้สึกของอัคคีชัดเจนยิ่งขึ้น ธารานั่งอยู่ในห้องมาหลายวันแล้ว พักนี้เขาแทบไม่ได้ออกไปไหนเลย เวลาที่อัคคีออกไปทำงาน จุดที่ไกลที่สุดที่เขาไปก็คือสวนหน้าบ้านเท่านั้นเอง ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าอัคคีกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องอะไร แต่บางทีพวกเขาคงต้องหาเวลามาคุยกันอย่างจริงจัง ทว่าธาราก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้าจนแทบหมดแรงกับเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ เขาเพียงต้องการเวลาให้หัวใจสงบลง ก่อนจะรวบรวมความเข้มแข็งอีกครั้ง เพื่อออกตามหาความจริง และความจริงที่เขาต้องการก็ต้องออกมาจากปากของอัคคีเพียงเท่านั้น สายโทรศัพท์ปริศนาที่โทรเข้ามาในวันนั้น เป็นใครกันแน่ ชายหนุ่มรุ่นที่สามก้าวเข้ามาในคฤหาสน์ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมยามเย็น ในมือยังถือเอกสารบางอย่างที่นำติดตัวกลับมาด้วย เดิมทีเขาตั้งใจจะเดินไปเคาะประตูห้องของธารา แต่ทันทีที่มาถึงปลายบันได เขากลับเห็นอีกฝ่ายเดินลงมาพอดี เขาหยุดชั่วครู่ก่อนจะวางเอกสารไว้บนโต๊ะใกล้ๆแล้วเดินตรงเข้าไปหาอีกฝ่ายอย่างถือวิสาสะ สายตาจับจ้องไปที่ธาราราวกับต้องการจะพูดบางอย่างที่เก็บไว้ในใจ พักนี้นายทำอะไรไม่ยอมออกมาจากห้อง อักเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่แฝงไปด้วยความสงสัยเมื่อเขาเห็นธาราเดินออกมาจากห้องนอนในที่สุด นี่เป็นวันที่สามแล้วที่พวกเขาแทบไม่ได้เจอหน้ากันเลย ต่างฝ่ายต่างหลบเลี่ยงกันอย่างไม่รู้สาเหตุชัดเจน อีกอย่างพักนี้งานของเขาค่อนข้างยุ่ง แม้เรื่องส่วนตัวจะยุ่งเหยิงชวนให้ปวดหัว แต่ธุรกิจของตระกูลเขาจะทิ้งมันไม่ได้แม้สักวัน ธุรกิจนับร้อย พนักงานนับหมื่น จะอยู่อย่างไร ถ้าหากผู้นำทำงานช้าไม่ได้เรื่อง ธาราชะงักเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำถามนั้น เขาหันกลับมามองอัก ดวงตาที่เคยสดใสกลับดูหม่นหมอง เปล่านี่ ธาราตอบเรียบๆ พลางหลบสายตา ผมแค่อยากอยู่คนเดียว อัคคีเลิกคิ้วเล็กน้อย เขารู้ดีว่าธาราไม่ใช่คนที่จะอยู่ในห้องนานๆ โดยไม่มีเหตุผล และยิ่งเห็นท่าทางปิดกั้นแบบนี้ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง นายหนีอะไรอยู่ธารา อัคคีถามต่อ น้ำเสียงของเขาไม่กดดัน แต่ตรงไปตรงมา ธาราหันกลับมาเผชิญหน้าเขา สายตาฉายแววลังเล แล้วคุณล่ะ คุณก็เหมือนกันนี่ รุ่นที่สาม พักนี้ คุณเองก็ดูแปลกไปเหมือนกัน คำพูดของธาราทำให้อัคคีชะงัก มันเหมือนคำสะกิดที่ตรงจุด เขาเบือนหน้าหนีไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงต่ำ ฉันก็มีเรื่องให้ทำเยอะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับนาย ธาราหัวเราะแผ่วๆ เหมือนคำตอบนั้นทำให้เขารู้สึกไม่ต่างจากที่คิดไว้ ก็คงงั้นแหละ ผมก็แค่คนที่คุณมักจะบอกว่าไม่เกี่ยวเสมอมาใช่ไหม อัคคีเงียบไปอีกครั้ง น้ำเสียงของธาราในประโยคนั้นมีบางอย่างที่เขารับรู้ได้ ความเหนื่อยล้า ความน้อยใจ และบางสิ่งที่เขาอาจไม่เคยใส่ใจมาก่อน ธารา อักเอ่ยชื่อเขาเบาๆ แต่ธารากลับส่ายหน้า ก่อนจะก้าวออกไป โดยไม่รอให้อีกฝ่ายได้พูดจบ อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยครับ คุณเองก็คงไม่พร้อมจะพูดมันหรอก อัคคีมองตามแผ่นหลังนั้นก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เรามาหย่ากันเถอะ ฉันเตรียมเอกสารมาพร้อมแล้ว คำพูดของอัคคีดังขึ้นอย่างหนักแน่น แต่สำหรับธารา มันเหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางหัวใจของเขา ธาราหยุดชะงักไปชั่วขณะ ก่อนจะรีบก้าวเข้าไปใกล้ร่างสูงที่ยังคงยืนนิ่งอยู่ในชุดสูท อัคคียังคงดูสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม แต่คำพูดของเขากลับทำลายทุกสิ่งที่ธาราเคยยึดมั่นไว้ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น จู่ๆมาพูดเรื่องหย่า โดยที่เราไม่ได้คุยอะไรกันเลย ธาราเอ่ยเสียงสั่น ดวงตาไหววูบด้วยความเจ็บปวด ช่วงนี้แทบไม่ได้เจอหน้ากัน แล้วคุณก็ตัดสินใจแบบนี้เลยเหรอ ฉันคงตามหาพี่ชายให้นายต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เสียงของเขาเจือไปด้วยความรู้สึกผิดและหนักใจ อีกอย่าง เรื่องที่นายเป็นน้องชายของคินภัทร ครอบครัวฉันก็รู้เรื่องนี้แล้วเหมือนกัน เขาหยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง แต่หนักแน่นในความตั้งใจ เพราะฉะนั้น สำหรับสิ่งที่ฉันเคยสัญญาเอาไว้ ฉันยอมรับผิดทุกอย่างเอง แล้วเรื่องพี่ชายผมล่ะ คุณจะไม่สนใจเลยสักนิดเหรอ อัคคีถอนหายใจ สายตาเลื่อนไปที่อื่น ราวกับต้องการหลีกหนี ก่อนจะหันกลับมาโฟกัสที่อีกคนตรงหน้า ก็แค่คิดแล้วไม่รู้จะตามสืบไปเพื่ออะไร คุณไม่รู้จะตามสืบไปเพื่ออะไร หรือจริงๆแล้วคุณรู้อยู่แล้ว คำพูดนั้นทำให้หัวใจของอัคคีสะดุดไปชั่วขณะ สีหน้าที่เคยเรียบนิ่งเปลี่ยนไปในทันที ขายาวก้าวเข้าไปประชิดธารา ดวงตาคมจ้องเขาแน่นิ่ง น้ำเสียงต่ำแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน หลายวันก่อน นายไปที่ไหนมา ฉันเช็คโทรศัพท์ของนายแล้ว วันนั้นนายไม่ได้ไปเจอเพื่อนเก่าอย่างที่บอก แต่กลับไปที่อื่นแทน เสียงของอัคคีเย็นเยียบ ราวกับมีน้ำแข็งปกคลุมทุกถ้อยคำ ก่อนเขาจะถามต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทำไมนายถึงโกหก คำถามนั้นทำให้ธาราสะดุ้ง สีหน้าที่เคยมั่นคง พลันแปรเปลี่ยนเป็นตระหนก ดวงตาไหววูบเล็กน้อย ขณะที่สมองกำลังประมวลผลหาคำตอบที่เหมาะสม เขานิ่งไปชั่วครู่ ก่อนที่มุมปากจะยกขึ้น เผยรอยยิ้มจางๆ รอยยิ้มนั้นไม่ชัดเจนพอจะตีความได้ว่าเป็นการเย้ยหยันหรือการปิดบังอะไรบางอย่าง นั่นคือเหตุผลที่คุณอยากหย่ากับผมเหรอ ธาราเอ่ยถาม น้ำเสียงเจือไปด้วยความเจ็บปวด อัคคีไม่ตอบทันที เขาเดินไปหยิบเอกสารบนโต๊ะ ก่อนจะยื่นให้ธารา ใบหน้าคมนิ่งสนิท แต่แววตากลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน ไม่ว่าจะเหตุผลอะไร นายก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่อีก ธารามองเอกสารในมือของอักอย่างตึงเครียด ก่อนจะโพล่งออกมาโดยไม่ลังเล ผมไม่หย่า จนกว่าจะได้ยินเรื่องของพี่คินจากปากคุณ สายตาของเขาแข็งกร้าว เป็นครั้งแรกที่ธาราแสดงความเด็ดขาดเช่นนี้ อัคคีขบกราม ความอดกลั้นทั้งหมดเริ่มหลุดลอยไป ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคินภัทร ธารานิ่งไปเมื่อได้ยินเช่นนั้น ดวงตาของเขาไหววูบ แต่ยังคงจ้องตอบกลับด้วยท่าทีไม่ลดละ อัคคีถอนหายใจยาว ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา วันนี้เจตส่งประวัติการใช้มือถือของนายมาให้ฉันดู และฉันก็รู้ว่าวันนั้นนายไปที่ไหน สายตาคมกริบของอักจ้องตรงมาที่ธารา นายไปที่ที่เก็บอัฐิของคินภัทรที่วัดนั้น ทำไมล่ะธารา นายต้องการอะไรอีกงั้นเหรอ คำพูดของอักราวกับมีน้ำหนักมหาศาล กดลงบนบรรยากาศรอบตัว ทั้งสองคนเผชิญหน้ากันในความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ ผมต้องถามคุณต่างหากว่ารู้เรื่องพี่ชายผมแล้ว ทำไมถึงไม่ยอมบอกผม ธาราเอ่ยถาม น้ำเสียงสั่นเครือ ราวกับพยายามอดกลั้นความรู้สึกบางอย่าง ผมเองไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำว่าธาตุอัฐินั่นคือของพี่คิน เขาเว้นจังหวะหายใจ ดวงตาที่รื้นน้ำมองอัคคีอย่างเจ็บปวด ทำไมน่ะเหรอ เพราะผมไม่ยอมเชื่อใคร นอกจากคุณไงครับ คำพูดของเขายิ่งทำให้อัคคีนิ่งงันไป ความเงียบครอบงำ แต่ธาราไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายได้หนีจากสิ่งที่เขาต้องการจะพูด ผมรอฟังจากปากคุณแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะผมเชื่อใจคุณอัก ทา ธาราเอ่ยด้วยดวงตาที่เริ่มพร่าไปด้วยน้ำตา ผมเชื่อว่าคุณจะต้องตามหาพี่คินให้ผมได้แน่ และผมก็เชื่อว่าคุณเป็นคนที่ผมไว้ใจได้จริงๆ คำพูดสุดท้ายของธาราราวกับปลดล็อกบางอย่างในใจของอัก เขาเพียงมองอีกฝ่ายนิ่งๆ แต่ลึกลงไปในดวงตานั้น กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน อัคคีพยักหน้าเบาๆ ราวกับยอมรับในสิ่งที่ธาราเอ่ย แต่ลึกลงไปในใจ เขายังไม่พร้อมจะเปิดเผยทุกอย่าง มีบางเรื่องที่ยังไม่ชัดเจน และเขาจำเป็นต้องจับตัวคนพวกนั้นมาถามให้กระจ่าง ที่ฉันไม่ได้บอกนาย อักเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ทว่ามีน้ำหนัก ฉันแค่ต้องการยืนยันอะไรบางอย่างให้แน่ชัดก่อน แต่ในเมื่อทุกอย่างมันมาถึงจุดนี้แล้ว เขาส่งเอกสารหย่าให้ธาราอีกครั้ง สายตาเรียบเฉย แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เซ็นหย่าได้เลย นายไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ฉันจะส่งเสียให้นายทุกเดือน ไม่มีวันหมด คำพูดของอักราวกับตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดในพริบตา แต่ในน้ำเสียงนั้นกลับแฝงบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ชัดเจน ธาราจ้องมองเอกสารตรงหน้า ราวกับเอกสารแผ่นนั้นเป็นสิ่งที่ทำลายทุกอย่างที่พวกเขาเคยมีร่วมกัน